ขอบคุณมากครับเรียนเชิญท่านรัชนีกรครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะเรื่องของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม อันที่จริงแล้วในการแก้ปัญหาประเด็นต่างๆอะค่ะเราก็ต้องมีทั้งระยะสั้นระยะยาวมีการวางแผน หัวข้อประเด็นที่ครอบคลุมแตกต่างกันไปการที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาบางท่านบอกว่าให้รอการตั้งกรรมาธิการส่วนหนึ่งก็คือเห็นด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้เป็นวิกฤตนะคะ ปัญหาน้ำท่วมตอนนี้เป็นวิกฤต ดิฉันมีความเห็นใจพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับที่ท่านเสรณีได้แสดงความจริงใจในการเห็นใจพี่น้องประชาชนดิฉันเชื่อว่าน้ำตาลูกผู้ชายออกมายากนะคะ แต่ถ้าออกมาก็แสดงว่าท่านรู้สึกลึกซึ้งมากๆกับปัญหานั้นเช่นกันดิฉันเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านก็รู้สึกลึกซึ้ง และเห็นใจกับพี่น้องประชาชนในปัญหาเรื่องภัยพิบัติเช่นเดียวกัน เหมือนที่ดิฉันได้พยายามนำเสนอประเด็นเรื่องของภัยพิบัติเข้าไปอยู่ใน การทำงานของคณะกรรมาธิการที่เรากำลังจะตั้งขึ้นแต่ปรากฏว่าดิฉันโดนตัดจนเกลี้ยงหายจนไม่เหลือเยื่อใย ไม่ฝากไว้ ให้เป็นที่ระลึกสักนิดเดียว ภัยพิบัติไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่งเป็นปัญหาของโลกเป็นปัญหาของชาติเป็นปัญหาของส่วนรวมเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบในวงกว้าง ภัยพิบัติไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแค่เมื่อมีปัญหาเอาเงินไปช่วยเอาของไปแจก ถ่ายรูปติดป้าย อันนั้นคือเป็นจิตใจที่ดีที่ท่านช่วยน้ำใจที่ดีที่ท่านช่วย แต่ท่านช่วยเท่านั้นไม่ได้ วันนี้ เราเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภา เรามีหน้าที่เรามีขอบเขตงานที่เราสามารถช่วยได้มากกว่านั้นเหตุใดเราถึงจะไม่บรรจุเรื่องนี้เข้าไปอยู่ใน การแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวทั้งเรื่องของการตั้งกรรมาธิการ วิสามัญและการตั้งกรรมาธิการสามัญกรรมาธิการวิสามัญแก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้น ให้ ชาวบ้านให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเรียบร้อยหลังจากนั้นในระยะยาวเราก็มาเป็นเรื่องของการจัดการน้ำทั้งระบบ ในอีก6ปีข้างหน้าน้ำท่วมกรุงเทพจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้มีการแก้ไขหรือว่ามีการป้องกันแล้วหรือยังสภาแห่งนี้จะโดนน้ำท่วมด้วยนะคะถ้าจากการประมาณการของ Greenpeace เพราะฉะนั้นเราป้องกันแล้วหรือยังเหมือนที่คุณหมอพงศักดิ์ได้บอกว่า เราควรเน้นไปที่การป้องกัน การที่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราไปช่วยเหลืออันนั้นเป็นเรื่องน้ำจิตน้ำใจที่ดีของคนไทยแต่ภัยพิบัติไม่สามารถรอให้เกิดขึ้นแล้วจัดการได้เป็นเรื่องของควรที่จะเน้นไปที่เรื่องของการป้องกันในเรื่องของกรรมาธิการนะคะ วิสามัญน้ำท่วมที่จริงแล้วเรามีการพูดคุยกันมาเหมือนที่คุณหมอเปรมศักดิ์บอกว่าเราคุยกันมาหลายอาทิตย์แล้วจะเป็นเดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้ตั้งเสียทีชาวบ้านของพังร้องไห้ อุปกรณ์การประกอบอาชีพการยังชีพสูญหายเสียหายน้ำตาเขายังไม่หยุดไหลนะคะท่าน เรื่องของภัยพิบัติไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมแต่เป็นทั้งเรื่องทั้งน้ำแล้งทั้งเรื่องของภัยพิบัติอื่นๆด้วย เรื่องน้ำสำคัญมากกับประเทศเราเราต้องมีการแก้ไขทั้งระบบจัดการทั้งระบบถ้าเรามานั่งรอให้ส่วนราชการหรือว่าองค์กรที่เขาทำงานกันมาอยู่แล้วทำต่อท่านก็เห็นอยู่ว่ามันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้เลยปีนี้ปีไหนปีหน้าน้ำก็ท่วมอยู่เหมือนเดิมดิฉันอยู่พังงาเคยมีอยู่ปีหนึ่งน้ำท่วม6ครั้งต่อปีท่าน6ครั้งต่อปี ท่วมเหมือนจะทุกเดือนเลยเก็บของกันไม่ไหว ปัญหาน้ำท่วมเป็นปัญหาที่ชาวบ้านแก้ไม่ได้ที่ระดับชาวบ้านนะคะเพราะน้ำเนี่ยเวลามันมาแล้วมันเข้าไม่ได้เลือกนะคะว่าบ้านนี้บ้านใครมันเข้าหมดเลยนะคะแล้วในเรื่องของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญของสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านมาเราได้มีการคุยกันว่าแบ่งสัดส่วนให้กลุ่มใหญ่15กลุ่มเล็ก4กลุ่มละ1คน ดิฉันเองทำงานภัยพิบัติมาทั้งชีวิตนะคะ20กว่าปีแล้วยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปเลยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเลือกจากอันไหนเราควรจะเลือกจากคนที่ มีความรู้ความสามารถตั้งใจมีประสบการณ์และก็ทำงานด้านนั้นชัดเจนหรือเปล่าดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีความสนใจอยากช่วยแต่ในเรื่องแต่ละปัญหาเวลาที่ตั้งกรรมาธิการเนี่ยดิฉันอยากให้ช่วยยกเลิกเรื่องของสัดส่วนไปได้ไหมคะในเมื่อสมาชิกวุฒิสภาเราไม่มีพรรคไม่มีกลุ่มไม่มีพวกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตั้งกรรมาธิการต่างๆเนี่ยเราก็ควรจะเปิดโปร่งใสชัดเจนแล้วก็ เอาคนที่มีความรู้ความสามารถหรือทำงานด้านนั้นชัดเจนเข้ามาจริงๆอะค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้พิจารณาด้วย อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ในเรื่องข้อดีของกลุ่มพวกเราเองอะค่ะที่มาจากหลายกลุ่มหลากหลายอาชีพหลากหลายที่มาหลากหลายจังหวัด เราก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่เราประสบปัญหามานานมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะมานำเสนอสิ่งที่เราพบเจอได้เพราะบางทีนะคะภาครัฐหรือว่าองค์กรต่างๆที่เขาทำงานเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็จะมี ข้อจำกัดในเรื่องของระเบียบวิธีปฏิบัติที่ทำกันมาอาจจะเป็นเรื่องของสายบังคับบัญชาหรือว่าเรื่องของ วิธีการทำงานของแต่ละที่ด้วยปัญหาใดก็ตามที่ยังเกิดอยู่ มันแก้ก็แสดงว่ามันยังแก้ไม่สำเร็จเมื่อยังแก้ไม่สำเร็จการพิจารณาศึกษาแล้วก็การติดตามก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญและก็เร่งด่วนอยู่นะคะ อีกทั้งเรื่องของดิฉันขอเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องการตั้งกรรมาธิการวิสามัญดิฉันเห็นด้วยให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องน้ำท่วมตอนนี้ ถ้าท่านจะตั้งเป็นวิสามัญก็ขอเสนอให้ตั้งเป็นระยะสั้น และหลังจากนั้นถ้าจะมีกรรมาธิการก็ตั้งเป็นระยะยาวแต่ดิฉันมีข้อกังวลอยู่ว่ากรรมาธิการหลักทั้ง 21 คณะที่เพิ่งผ่านไปดิฉันไม่เห็นข้อความไหนที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติชัดเจนนะคะภัยพิบัติจริงๆมันควรจะอยู่ในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมันจะกว้างมากที่จะช่วยแก้ปัญหาชาวบ้านได้ทั้งระบบไม่สามารถที่จะไปอยู่ภายใต้องค์กรใดองค์กรหนึ่งได้ถึงแม้ว่าเราจะมีปภ.เราจะมีการปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะช่วยเหลือทำงานอยู่แล้วแต่ดิฉันขอเน้นอีกครั้งว่า เมื่อยังมีปัญหาก็แสดงว่าแก้ไม่ได้ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ยังต้องศึกษาและก็จะต้องมีการแก้ไขต่อไปค่ะดิฉันขอ ฝากความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ โดยส่วนตัวแล้วดิฉันทราบดีว่าท่านลำบากมากแค่ไหนและดิฉันเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะคะก็มีความห่วงใยเช่นเดียวกันดิฉันขอให้ท่าน สมาชิกวุฒิสภาช่วยพิจารณาขอให้เรื่องนี้ยกเป็นเรื่องวิกฤตย้ำว่าวิกฤตวิกฤตคือต้องแก้ทันทีรอไม่ได้นิ่งไม่ได้นะคะเรารอมานานมากแล้วเหมือนคุณหมอเปรมศักดิ์ว่าเป็นเดือนแล้วค่ะชาวบ้านร้องไห้จนหมด น้ำจะหมดตัวแล้วมั้งคะตอนนี้แต่ว่าปัญหายังไม่ได้เริ่มถ้าความเราแสดงความจริงใจของ วุฒิสภาสักนิดนึงว่าเราอยากช่วยเราตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก่อน1ชุดแล้วหลังจากนี้ระยะยาวเราจะทำอะไรเราก็ว่ากันไปค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับ